สวัสดีครับคุณผู้ชมฮะพบกับผมเท็ดดี้และรายการ Teddy On Tour ครับขณะนี้ผมอยู่ที่สิงห์ปาร์คอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะครับเมืองหรือเปล่าก็ไม่รู้ไม่แน่ใจแต่เอาเป็นว่ามันอยู่ที่เชียงรายนี้แน่นอนแล้วแล้วกันนะครับผมแล้วก็เวลาที่เรามาที่สิงห์ปาร์คฮะ มันก็จะมีเจ้าตัวนี้แหละครับเจ้าตัวสิงห์ที่อยู่ด้านหลังผมเนี่ยที่ว่าชนิดที่ว่าใครมาที่นี่ก็ต้องมาถ่ายรูปที่นี่ครับเพราะนี่คือสัญลักษณ์ของสิงห์ปาร์คครับผมคุ้นๆไหมใครบอกเฮ้ยคุ้นๆนะฮะก็ถูกต้องแล้วล่ะครับผมมันคุ้นๆเพราะว่ามันอยู่ที่ขวดของเครื่องดื่มครับผมเครื่องดื่มของประเทศไทยเราเนี่ยยี่ห้อสิงห์นั่นแหละครับผมเนี่ย นี่ก็คือสิงห์ปาร์คนะฮะเดี๋ยวเราจะพาเดินดูรอบๆนี้นิดนึงนะครับว่าเขามีความสวยงามอลังการขนาดไหนครับ การจะมาที่สิงห์ปาร์คนี่ก็ไม่ได้มีอะไรยากเย็นเลยครับคุณผู้ชมฮะเปิด จี พี เอส ก็พามาถึงเรียบร้อยแล้วครับสิงห์ปาร์คฮะพื้นที่แห่งนี้มีขนาดที่ใหญ่โตกว้างขวางมากมายนะครับไม่ใช่มีแค่ที่มองเห็นตรงนี้นะเข้าไปข้างในนั้นอีกลึกมากๆเลยละครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเครื่องเล่นต่างๆร้านอาหารต่างๆที่อยู่ภายในครับและบริเวณที่เป็นลานจอดรถตรงนู้นนะครับผมก็จะมีบริการรถนำเที่ยวให้ด้วยครับรวมทั้งเครื่องดื่มที่เป็นชากาแฟมีห้องน้องห้องน้ำบริการให้เรียบร้อยเลยครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูใกล้ๆกันนะครับคุณผู้ชม แม้ก่อนจะเดินผ่านตรงนี้ไปก็อดที่จะถ่ายเจ้าสิงห์ตัวนี้เก็บไว้อีกทีไม่ได้ครับสีทองเหลืองอลามทีเดียวฮะใครมาช่วงเวลาเย็นๆนะครับบอกเลยว่าแสงสวยมากครับ และในช่วงระหว่างนี้ครับเพื่อให้เข้ากับเทศกาลคริสต์มาสครับเขาก็ทำต้นคริสต์มาสขนาดใหญ่ฮะพร้อมกับปราสาทเล็กๆฮะและกวางเรนเดียร์ที่ใหญ่โตอลังการมากกว่าตัวเราด้วยครับใครมาถ่ายรูปเวลากลางคืนก็มาได้นะครับ ที่นี่นะครับนอกเหนือจากรถกอล์ฟที่มีให้บริการนะครับก็ยังมีรถนำเที่ยวขนาดใหญ่ด้วยครับผมคุณผู้ชมมาก็สามารถมาใช้รถตรงนี้ได้ครับผมยังไม่ทราบราคาเลยจำได้ว่าเคยนั่งครั้งหนึ่งแต่ว่าลืมไปแล้วครับว่าราคาเท่าไหร่เดี๋ยวเราลองไปดูครับส่วนลานจอดรถฮะมีมากเพียงพอครับไม่พอก็ไปจอดด้านนอกได้ฮะคุณผู้ชมครับ ใครที่ชอบน้องวัวนะฮะก็จะเจอกับวัวท่าทางน่ารักน่ารักครับมีวัวเต้นบัลเล่ตรงนี้ครับเป็นวัวนมครับผมแล้วก็วัวที่อยู่ตรงนี้อีกหลายจุดเลยครับเขาก็เป็นฟาร์มดีไซน์ฮะเข้าใจว่าน่าจะขายนมนั่นแหละเดี๋ยวอาจจะแวบเข้าไปดูนิดหนึ่งก็ได้ครับ แอบเข้ามาดูในส่วนของร้านขายของที่ระลึกตรงนี้ครับก็โหของกินเพียบเลยนะฮะ farm product ครับคุณผู้ชมครับผมมีอะไรบ้างแล้วฮะเนี่ยแยมมันเบอรี่ฮะแยมมันเบอรี่แยมมะนาวฮะด้านขวานี้เป็นแยมมะนาวนะครับแล้วก็อ่าเป็นของฝากที่ราคาไม่ได้แพงเลยนะครับอย่างตัวนี้ฮะแยมมันเบอรี่กระปุกเนี้ยแปดสิบบาทเองหากว่าเป็นกระปุกเล็กๆตรงนี้ครับผมราคาแค่ยี่สิบบาทครับคุณผู้ชมจะซื้อไปฝากใครคงไม่ใช่เรื่องต้องคิดกันมากใช่ไหมครับ และที่นี่ครับยังเต็มไปด้วยของฝากมากมายที่คุณผู้ชมสามารถที่จะมาซื้อและไปฝากคนที่รออยู่ที่บ้านครับจะเป็นชาก็มีนะฮะนี่เป็นชาครับผมโรงชงชาส่วนของการชงชาตรงนี้ครับรายละเอียดผมไม่ทราบจริงๆครับคุณผู้ชมลองดูเอาตามภาพนี้แล้วกัน และในส่วนด้านในตรงนี้แหละครับก็จะมีสินค้าพื้นเมืองของจังหวัดเชียงรายครับผมนี่อะไรเนาะเจ้าลำคืออะไรก็ไม่รู้ครับผมอ่าเรามาดูฮะและในส่วนที่อยู่ด้านในนี้ครับก็จะเป็นเสื้อฮะเสื้อของทีมของเขานั่นแหละครับผมเขาเป็นสปอนเซอร์ของกีฬาหลากหลายชนิดนะคุณผู้ชมครับผมก็มีหมวกด้วยนะใครชอบหมวกก็มีครับเสื้อผ้าฮะสิงห์อาสาครับผมเสื้อกีฬานะครับอุปกรณ์การตั้งแคมป์ครับกระติกน้ำร้อนอะไรพวกนี้ก็มีให้บริการคุณผู้ชมที่ต้องการจะไปตั้งแคมป์ไปท่องเที่ยวที่อื่นๆครับ นอกเหนือจากนั้นก็ยังมีผลไม้อบแห้งครับเท่าที่เห็นปีมะม่วงฮะมีกล้วยครับมีสตรอเบอรี่ที่อยู่บนแถวนี้ครับ และยังมีผลิตภัณฑ์สำหรับการดูแลร่างกายด้วยนะครับดูแลผิวฮะมีสกินแคร์ครับผมมี Natural Care Product ครับผมรายละเอียดก็เหมือนเดิมแล้วฮะไม่รู้เรื่องหรอกก็ถ่ายคุณผู้ชมได้ดูกันไปอย่างนั้นละครับ สำหรับมุมนี้ฮะเป็นมุมกาแฟครับคุณผู้ชมฮะเริ่มต้นที่ประมาณหกสิบบาทครับผมบรรยากาศแบบนี้ฮะน่านั่งมากๆเลยครับแล้วก็เก้าอี้ที่มีให้นั่งก็มากเพียงพอสำหรับช่วงนี้เลยนะครับหากว่าเป็นช่วงที่ High Season จริงๆก็อาจจะไม่พอก็ได้แต่สำหรับช่วงนี้ใครที่มาเที่ยวเชียงรายก็ถือว่านั่งเที่ยวนั่งชมนั่งชิมก็ได้สบายๆครับ และนี่แหละครับร้านฟาร์มดีไซน์ฮะตรงนี้ครับเท่าที่เราดูฮะก็จะมีเครื่องดื่มหลากหลายอย่างครับไม่ได้มีแต่นมนะฮะก็จะมีเครื่องดื่มทั้ง Special Drink ฮะ Coffee Drink นะครับมีไอศครีมฮะมีมุมน่ารักน่ารักให้นั่งแล้วก็มีมุมที่ถ่ายรูปได้ด้วยครับ ก็เป็นการพาชมคร่าวๆฮะที่สถานที่แห่งนี้ซึ่งเป็นแลนด์มาร์คแห่งหนึ่งที่ใครที่มาเที่ยวเชียงรายก็พลาดไม่ได้เลยนะครับอย่าลืมติดกล้องถ่ายรูปหรือโทรศัพท์มือถือมาด้วยทุกๆ ครั้งครับเพราะว่าการถ่ายรูปที่เนี่ยต้องบอกเลยว่าสวยทุกมุมจริงๆครับผมสามารถถ่ายได้ทุกมุมเลยสวยมากๆครับผมอย่าลืมใส่แมสอย่าลืมล้างมือฮะเจลแอลกอฮอล์อย่าให้ขาดนะครับและสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมและติดตาม Teddy On Tour ครับสวัสดีครับ